ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค สี่ ขอสรุปผลการปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานที่สำคัญ ประจำสัปดาห์ดังนี้ ดำเนินการจัดกิจกรรมจิตอาสาในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ จำนวนทั้งสิ้น แปดสิบสาม กิจกรรม มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คน ได้แก่ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา จำนวน เจ็ดสิบสอง กิจกรรม กิจกรรมจิตอาสาภัยพิบัติ จำนวน สิบ กิจกรรม และกิจกรรมจิตอาสาเฉพาะกิจ จำนวน หนึ่ง กิจกรรม กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา โครงการรอดอรักโลก จัดกิจกรรมปลูกป่าเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สร้างความร่วมมือในระดับเยาวชน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติ และการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า โดยจัดกิจกรรมปลูกต้นโกงกาง จำนวน ห้าร้อย ต้น ณ หาดบ่อนนท์ จังหวัดนครศรีธรรมราช และปลูกต้นไม้ ณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร การบรรยายให้ความรู้เรื่องโครงการแดเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน พร้อมกับสอดแทรกการสร้างจิตสำนึกรักในสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และโครงการจิตอาสาพระราชทานให้กับเยาวชนในสถานศึกษาจำนวน เก้า แห่ง มีผู้ร่วมกิจกรรม ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คน กิจกรรมจิตอาสาภัยพิบัติ จากอิทธิพลพายุคาจิกิ ในห้วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้เกิดฝนตกหนัก ส่งผลให้เกิดอุทกภัยและดินโคลนถล่มในพื้นที่จังหวัดระนองและชุมพร มีประชาชนได้รับผลกระทบ จำนวน สิบสาม หลังคาเรือน โดยให้การช่วยเหลือบรรจุกระสอบทราย เพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากน้ำทะเลหนุนสูง ในพื้นที่ตำบลราชกรูดจังหวัดระนองและดำเนินการซ่อมแซมเสาไฟฟ้าที่ล้มกีดขวางเส้นทางการจราจร และดินสไลด์ บนถนนราชกรูดหลังสวนจังหวัดชุมพร พร้อมกับตรวจสอบระดับน้ำในพื้นที่เสี่ยงภัย เพื่อให้สามารถให้การช่วยเหลือได้ทันท่วงที การฝึกอพยพประชาชนและการบริหารจัดการศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรัก โดยจำลองการเกิดสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ ซึ่งจัดให้มีการฝึกขั้นตอนการอพยพประชาชน ผู้สูงอายุ และผู้ป่วยติดเตียงออกจากพื้นที่เสี่ยงภัย มายังศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรัก พร้อมทั้งฝึกการบริหารจัดการภายในศูนย์พักพิง ในการดูแลด้านสุขภาพร่างกายและจิตใจของประชาชน และกลุ่มเปราะบาง พร้อมกับการฝึกจัดตั้งโรงครัวพระราชทาน เพื่อประกอบอาหารให้กับประชาชน เพื่อยกระดับการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วน และเตรียมความพร้อมของศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรัก ในการรองรับผู้ประสบภัย ณ ศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรัก อำเภอสวี จังหวัดชุมพร และศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรัก อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา โครงการจิตอาสาต้านภัยแล้ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่ภาคใต้ ดำเนินการแล้วเสร็จทั้ง สิบเจ็ด แห่ง ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชน จำนวน สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ครัวเรือน และพื้นที่ทางการเกษตร จำนวน หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสิบเจ็ด ไร่
จิตอาสานะครับ เราก็มาทำความดีด้วยหัวใจเพื่อผลประโยชน์ของบ้านเมืองได้บำเพ็ญประโยชน์ในกิจกรรมของประโยชน์ของชุมชน แล้วก็ของ ทุกภาคส่วนนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ ทั้งทาง ศูนย์อำนวยการจิตอาสาของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ และก็จุดจิตอาสาของอำเภอทุ่งใหญ่ที่ได้มาร่วมกันในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณครับ
กิจกรรมจิตอาสาเฉพาะกิจ พิธีรับมอบหมวกและผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน ให้แก่ผู้ที่สมัครเป็นจิตอาสาพระราชทาน ณ ค่ายเขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพร ค่ายพยัคฆ์จังหวัดยะลา โรงเรียนวัดศรีหยัง และที่ว่าการอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา พร้อมกับรับฟังความเป็นมาโครงการจิตอาสาพระราชทาน และการเป็นจิตอาสาพระราชทานที่ดี เพื่อสร้างความภาคภูมิใจ พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ส่วนรวม แผนการจัดกิจกรรมจิตอาสาประจำสัปดาห์ ห้วงวันที่ ห้า ถึง สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่ภาคใต้ มีแผนการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา จำนวน เก้า กิจกรรม และการฝึกอพยพประชาชน การบริหารจัดการศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรัก จำนวน สี่ แห่ง การประชาสัมพันธ์ ดำเนินการประชาสัมพันธ์กิจกรรมจิตอาสาผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ รวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยสิบหก โพสต์ ซึ่งมีการนำเสนอเนื้อหา กิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน จำนวน แปดสิบสอง โพสต์ การเทิดทูนสถาบัน จำนวน ยี่สิบห้า โพสต์ การรายงานสภาพอากาศ และการแจ้งเตือนสถานการณ์ภัยพิบัติ จำนวน เก้า โพสต์ และการแพร่ภาพสด ผ่านเพจ โรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน จำนวน ยี่สิบห้า กิจกรรม ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค สี่ ขออนุญาตจบการบรรยายสรุปค่ะ